ใน feeling การ touch ตอนเนี้ย เอส ยี่สิบสอง ดีมากๆ คือตัวเนี้ย feeling ไม่ใช่ว่าไม่ดีดีมากๆ แต่ว่าเรื่องของ feeling ที่แตะลงไปมันอาจจะเป็นที่ฟิล์มที่เขาแถมมาด้วย อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ การเล่นเกมแบงค์ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะสรุปโดยคร่าวๆก็คือการเล่นเกมก็ติดอยู่ใน top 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 บนๆ แต่ดีกว่านั้นก็คือการจัดการระบายความร้อนของมัน มันจะการระบายความร้อนได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปหรือการเล่นเกมในระยะเวลานานๆ อาร์ วี อะไรพวกนี้เล่นไปเลย หนึ่ง ชั่วโมงลดไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นในปริมาตรแบตที่ใช้ Wi-Fi เล่น เอาไว้ว่ากันสั่นดีวิดีโอ smooth ลื่น
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับการรีวิว iQoo เก้า Pro มือถือรุ่นที่ดีอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าไม่เข้าไทย ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นเขามีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกนนิ้วอัลตราโซนิกที่มีขนาด area ที่ใหญ่มาก ดู area การสแกนนิ้ว โอ้โหโคตรของโคตรของโคตรใหญ่ นี่คือจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ถ้าเป็นจอที่ หกจุดห้า หกจุดหกโอ้โหแทบจะเป็นแบบ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจอเลยทีเดียว ใหญ่มากๆ ดูสแกนตรงไหนก็ติดตรงนั้นนะฮะดีมากๆ เป็นอัลตราโซนิกซึ่งเยอะกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ประมาณ เก้า เท่าโหเยอะจริงๆ แล้วก็ตัวนี้มีหลายๆ อย่างนะครับ ใส่มาดีมากๆ เลนส์กล้องหรือเป็น super wide angle หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาถ่าย Fish Eye ได้ ถ่ายมุมกว้างได้ กว้างมากๆก็ได้นะครับ หรือว่ากว้างแบบปรับแต่งเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาแบบ เอ ไอ ปรับมาก็ได้ แล้วก็ถ่ายแบบ สี่ เค หกสิบ frame rate ได้แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเลยทีเดียว จอใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วใหญ่พอๆกับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra แล้วก็ให้เทคโนโลยีการชาร์จอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้เนี่ยซื้อมาเป็นการนำเข้านะครับ ผมซื้อมาประมาณ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ก็เหลือประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็มีค่าต้อง pre-order นะครับ แต่เปิดตัวที่จีนอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เอาเข้ามาที่ไทยมันก็จะแพงประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับ รุ่น แรม สิบสอง Storage สองร้อยสิบหก นะ พรีวิวได้ทำไปแล้วนะครับ ก็ย้อนดูได้นะครับอ่ามาดูสเปคของ iQoo เก้า Pro นะครับ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ AMOLED อี ไฟว์ ของ Samsung นะ เป็น หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียด สอง เค plus คิว เอช ดี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบคูณสามพันสองร้อย ก็เป็นจอ สอง เค plus เลยตัว iQoo เก้า ธรรมดาจะเป็นจอ Full เอช ดี แล้วก็เป็นจอแบน ตัวนี้เป็นจอโค้ง ผมชอบจอโค้งมากกว่า มันดูหรูหรา แล้วมันเวลามันจับถนัดมือมันเข้ามือมากกว่า แล้วมันดูหรูนะครับ รองรับแบบ สิบ บิต หนึ่งพัน ล้านสีกันเลยทีเดียว ดี ซี ไอ พี สาม ไม่ใช่แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมดา เป็น หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอส อาร์ จี บี นะครับ ขอบเขตสีกว้างมากๆนะ ความสว่างดีมาก พัน nit peak สูงสุด พันห้าร้อย ตามคอนเทนต์ที่แสดงนะครับ เป็นจอ แอล ที พี โอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สามารถ refresh rate หนึ่ง เฮิร์ตซ์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้ลองมาแล้ว refresh rate ตามนั้นจริงๆนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จอ สิบ บิตไม่พอ contrast แปด ล้านต่อหนึ่งก็คือจอให้มาโหดมากๆนะครับ แล้วก็มีความสว่างที่พอสมควร แต่ก็จะไม่เท่า iPhone สิบสาม Pro Max จะไม่เท่า เอส ยี่สิบสอง Ultra ตัวนั้นจะสว่างมากๆ มากกว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้จะได้พวก สิบ บิต ได้ contrast ที่เยอะ แปด ล้าน ได้ค่า เอส อาร์ จี บี ค่อนข้างตรงมากๆ ซี พี ยู Snapdragon แปด Gen หนึ่ง มาพร้อมระบบระบายความร้อน เดี๋ยวผมต้องอ่านคุยนิดนึง วี ซี ทรี Dimensional Cooling System Multi Turbo หกจุดศูนย์ นะครับ เป็นแผ่นกราไฟต์แล้วก็เป็นระบบ Cooling ที่ระบายความร้อนที่แผ่นใหญ่มากนะครับ ยิ่งตัวเครื่องเขาใหญ่ก็ใส่แผ่นระบายความร้อนที่ใหญ่มาก อันนี้คือดูในงานเปิดตัวนะครับ ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีมาก vivo iQOO เนี่ยทำระบบระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ ต่อให้ใช้ชิปที่ร้อนแค่ไหนก็ระบายความร้อนได้ดี เริ่มต้นแต่ RAM แปด แต่ว่าของผมเป็น RAM สิบสอง นะครับ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ Storage สองร้อยสิบหก แล้วก็มีความจุหนึ่งคือ ห้าร้อยสิบสอง แต่ของผมเป็น สองร้อยห้าสิบหก ยู เอส เอฟ สามจุดหนึ่ง นะ แล้วก็มาพร้อมกล้องหน้า สิบหก ล้าน f สองจุดห้า นะครับ มีกันสั่น อี เอส ตัวนี้อัดวิดีโอสูงสุดได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เท่านั้น แต่ว่ากล้องหลังเนี่ยโหจัดเต็มเป็นเซ็นเซอร์ใหม่ของ Samsung ด้วย เป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล จี เอ็น ไฟว์ นะครับ f หนึ่งจุดเจ็ดห้า มีกันสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็มี Micro Gimbal ด้วยนะครับ ห้า แกน ตัวนี้ขนาดของเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าเจ็ด นิ้วนะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ตัว จี เอ็น ไฟว์ เนี่ยมีระบบโฟกัสพิเศษ นั่นก็คือระบบ Dual Pixel Pro นะครับ ตัวนี้จะสามารถโฟกัสได้ทุกทิศทาง vivo หรือ iQOO ทำมาแบบจับหน้าได้แม่นมาก ไม่ว่าคุณจะหันข้างอย่างเงี้ยจับผมทดสอบมาหลายยี่ห้อครับ Xiaomi Huawei ตัวใหม่ๆล่าสุดที่เป็นตัวท็อปๆนะครับ จับหน้าได้ไม่ดีเท่า vivo vivo เนี่ยขนาดหันข้างยังรู้เลยว่าตัวนี้เป็น portrait แล้วจับหน้าแม่นมาก มันก็เลยทำการจับหน้าแม่นไม่ว่าคุณจะใช้เลนส์หลักที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้าน หรือเลนส์ tele ที่มีความละเอียด สิบหก ล้านเนี่ยขนาดถ่าย tele ระยะ tele ที่ สองจุดห้า เอ็กซ์ เนี่ยก็จับได้แม่นเช่นเดียวกันนะครับ แม่นจริงๆ ตัวนี้ก็มีเทคโนโลยีนะครับ Front Deep Trench Isolation นะครับ หรือ เอฟ ดี ที ไอ คือถ้าพูดผิดก็ขอโทษไว้ในตรงนี้นะครับ ช่วยดูดแสงเข้ามาในเม็ดพิกเซลได้มาก เกิด noise ได้น้อย ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ แปด เค แล้วก็มีความคมชัดที่สูง นี่คือเซนเซอร์ จี เอ็น ไฟว์ ที่ใส่มา Ultra Wide เป็น ห้าสิบ ล้านเหมือนกัน ถ้าเป็นตัว iQOO เก้า จะเป็นแค่ สิบสาม ล้านเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าสิบ ล้าน เป็น Super Wide Angry Bird ไม่ใช่ Super Wide Angle แค่นี้ก็เล่นนะครับผมอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มุมมองโอ้โหกว้างขวางมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะ จริง ๆ แล้วปกติเนี่ย vivo จะให้มา หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาไม่เกินนี้ตัวท็อป Xiaomi สิบสอง Pro อะไรพวกนี้ให้มาประมาณนี้ ตัวนี้ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา คุณจะใช้ทั้งเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาโดย เอ ไอ คำนวณมาแล้ว หรือคุณจะใช้แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาแบบกว้างสุดๆ กว้างกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยคุณก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้กว้างจริง ความละเอียด ห้าสิบ ล้าน คมชัด คมเปี้ย คมกว่า vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro เยอะมากๆ ในเลนส์ Ultra Wide นี่คือถือว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่ให้มาค่อนข้างดีมากนะครับ เป็น เจ เอ็น วัน แต่หลาย ๆ สื่อบอกว่าก็ให้ จี เอ็น ไฟว์ มาหรือว่าการปรับแต่งมา config มา อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เอาเป็นว่าคุณภาพมันดีมาก ๆ ตัว Ultra Wide เนี่ยจะมี f อยู่ที่ f f สองจุดสาม อ่ะ พูดง่ายๆ ก็มี Auto Focus ในตัวเลย อ่า โหดมาก แล้วก็เลนส์ตัวเล็กนี่นะครับ เป็นเลนส์ telephoto optical ได้ สองจุดห้า ถ้าเป็นตัว iQOO เก้า จะเป็น สอง เท่า ตัวนี้เป็น สองจุดห้า เท่านะครับ แล้วก็มีกันสั่น โอ เอส ในตัว อันนี้ถือว่านิ่ง พอสมควรนะครับ นิ่งพอๆกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เลยไปถ่ายเทียบมา มีความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล f สอง องจุดสอง Wi-Fi รองรับ Wi-Fi หก แน่นอนนะครับลำโพงคู่เป็น Super Audio ของ iQOO แล้วก็เมื่อเสียบหูฟังไปก็จะมีระบบ Hi-Fi กล่องเนี่ยก็แถมหูฟังอะไรมาให้ครบเลย แบต สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมไม่ได้มากที่สุดแล้วก็ไม่ได้น้อยที่สุดแต่ระบบการจัดการพลังงานค่อนข้างดีมากใช้วันหนึ่งกับจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเนี่ยอยู่ได้เลยวันหนึ่งถ้าคุณไม่ถ่ายรูปมากจนเกินไปนะครับเพราะถ่ายรูปเนี่ยกินพลังงานเยอะจริงๆเพราะว่าเซ็นเซอร์มันต้องแบบรองรับฟีเจอร์ต่างๆนานาแล้วก็ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับชาร์จเต็มภายใน สิบเก้า นาทีแต่เราลองประมาณ ยี่สิบ นาทีนะเร็วมากๆแล้วก็ชาร์จไร้สายแบบ ห้าสิบ วัตต์ชาร์จเต็มภายใน สี่สิบสาม นาทีตัวนี้ไม่ธรรมดายังมี reverse charge ก็คือสามารถที่จะวางนาฬิกาวางไรชาร์จลงไปบนฝาหลังได้นะครับสบายๆเหมือนตัวท็อปของ Samsung อะไรเงี้ยให้ฟีเจอร์พวกนี้มาครบ Android สิบสอง ครอบทับโดย Origin โอ เอส Ocean เต็มๆ นี่คือสเปคที่แบบผ่ามาให้ความบาง แปดจุดแปด น้ำหนัก สองร้อยสิบ กรัม ถ้าเป็นในรุ่น Legendary Edition นะครับก็คือรุ่นที่ co กับ BMW เออ BMW ก็จะมีเคสที่มีคาร์บอนที่เป็นคาร์บอน Kevlar สีขาวนะครับแล้วก็ฝาหลังก็จะเป็นอย่างนี้ลืมบอกจุดเด่นหนึ่งของ จี เอ็น ไฟว์ คือเซนเซอร์ที่ไม่ได้นูนมากมันจะสามารถทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเห็นไหมบางแบบนี้นี่คือแผ่นเพจที่ติดเอาไว้เป็น layer ออกมานิดนึงแล้วก็ จี เอ็น ไฟว์ จริงๆมันแทบจะขนานเลยแต่มันมีตัวขอบเงาๆเนี่ยติดมาให้เห็นไหมมันก็แทบจะบางมากๆนี่มันบางกว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ที่ใช้เซนเซอร์ หนึ่งร้อยแปด ล้านค่อนข้างเยอะทีเดียวเห็นไหมที่ทำเป็น housing ออกมาเนี่ยความบางแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบากว่านะครับโดยที่จอเนี่ยพอๆกันไม่มี Google Play Store มาให้ระหว่างผมพูดก็ดูตัวเครื่องนะครับมี ไอ อาร์ Blaster สั่งเมียไปซื้อข้าวได้นะครับมีไมค์หนึ่ง สองตัวนะจอโค้งใช้งานแบบลื่นไหลดีนะครับแต่ว่ามันโค้งมากไปนิดนึงไม่ซีเรียสแต่ว่าได้ให้ความหรูหรามากขึ้นนะการใช้งาน Origin โอ เอส ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับจะไม่มีชื่อในการบอกว่าเฮ้ยนี่คือแอป YouTube อะไรก็จะเน้นไอคอนที่แบบใหญ่ๆแบบนี้ก็ปรับแต่งได้เริ่มแรกจะมีแอปพลิเคชันเยอะนิดนึงก็ต้องมานั่งลบนะครับเป็นแอปพลิเคชันในบริการของจีนเขาการลง Google Play ไม่ยากแค่โหลด Gmail มาแล้วก็แตะแตะแตะที่ Gmail มันก็จะ install นะฮะทั้งหมดของ Play Store ลงมาก็ใช้ Play Store ได้ตามปกติการรองรับ Netflix อะไรพวกนี้ แอล วัน สบายๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยทีเดียวแล้วเราจะเปิดแบบ เอช ดี อาร์ ใช่ไหมมันมันยังไม่ขึ้นมานะครับแต่ว่าในจอเนี่ยมันรองรับทุกอย่างการใช้งานทั่วไปนะครับการทำสองจออะไรพวกนี้ไหลลื่นอย่างมากการทัชดีมากๆแต่ผมต้องบอกว่าเป็นรองพวก เอส ยี่สิบสอง แต่ว่าเรื่องการทัชติดมืออะไรเนี่ยโหสุดยอดละตัวนี้ทำได้ดีมาก vivo iQOO เนี่ยทัชติดมือสุดยอดอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของการสั่นต่างๆนานาเนี่ย feeling ดีมากๆในการใช้แบบแตะสแกนเข้าไปดังตืดๆอย่างเงี้ยตั้งได้นะครับถือว่าดีแต่ว่า feeling การพิมพ์ยังยังไม่ชอบเท่าไหร่นะครับสามารถทำแบบสองจอได้แบบนี้อันนี้ไม่ได้ไม่รองรับนะครับ Facebook จะรองรับก็ได้ทำแบบนี้นะแยกหน้าจอแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดอะไรมา Messenger คุณสามารถกดตัวนี้นะกดบวกเข้าไปได้มันก็จะเป็นเป็นทางลัดอยู่บนหน้าจอแล้วกดออกได้นะครับปุ๊บนี่ไงหน้าหน้าจอมันก็จะลัดเป็นทางลัดมาให้แบบนี้นะครับก็เหมือนแอปแพรมาปุ๊บมันก็จะเอฟเฟกต์มันลื่นไหลมากครับคุณผู้ชมผมชอบมากเลยเนี่ยหรือว่าจะกดช่องสี่เหลี่ยมเพื่อเลือกแอปอื่นได้นะครับเป็นเนี่ยเห็นไหมในการเล่นงานต่างๆนานาเนี่ยมันลื่นไหลมากๆครับไม่มีแบบสะดุดตะกุกตะกักนี่ทางลัดใหม่บน Facebook กดไปเห็นไหมเนี่ยเป็น YouTube กับ Facebook เล่นพร้อมกันแบบนี้นะครับ ดีมากๆ แล้วก็เวลาการแจ้งเตือนอะไรมาเนี่ยเรากดตัวนี้แล้วจอมันใหญ่เรากดสามารถพิมพ์ตอบตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ สแกนนิ้วดีมากเป็นอัลตราโซนิกเวลาเราปั๊มนิ้วเพื่อให้รู้ว่าเป็นนิ้วของเราเนี่ยเราปั๊มไปทีเดียว ปกติเนี่ยการสแกนนิ้วหลายๆตัวอย่าง เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra หรืออะไรจะต้องปั๊มย้ำๆหลายๆทีใช่ไหมตัวนี้ปั๊มทีเดียว คือมันแม่นมันเร็วมัน area มันกว้าง แต่เราสามารถตั้ง area ได้นะ พวกนี้เราตั้งได้หมดเลย ตั้งได้หมดทุกอย่างอ่ะมาดูเมนู ตรงนี้ก็จะเป็นแถบการแจ้งเตือนคุณก็ปรับได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย ธีมก็เข้าไป โดยที่เราก็ปรับได้นะครับเนี่ยเป็นขาวดำเป็นอะไรนี่ BMW ก็จะเป็น สาม สี หรือว่าตามธีมกันนี้ก็ได้นะครับอ่าเซนเซอร์พวกนี้ก็ให้มาดีมากๆ เข้ามาการตั้งค่าครับเอฟเฟกแบบ dynamic ตัวนี้ปรับได้ว่าคุณจะปรับนี่เป็นการสแกนนิ้วเป็น area แบบไหนแบบเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็จะเห็นชัดว่ามันครอบคลุมแค่ไหนเนี่ยเราปรับได้ว่าตัวนี้เหมือน vivo เลยนะครับใช้ เอ็กซ์ เจ็ดสิบ ยังไงก็ตัวนี้ก็มีให้ปรับเหมือนกันภาพเคลื่อนไหวใบหน้า ได้ปรับความเคลื่อนไหวเสียบ ยู เอส บี จะให้ปรับเป็นสียังไงเป็นเปลวไฟเปลวเพลิงอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับเอฟเฟกของ Dynamic Interface นะครับภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอหลักเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยก็ปรับได้นะครับคือจริงๆมันก็เป็นลูกเล่นที่ปรับได้นี่มาให้ดูว่ามันคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันก็คือตัวบัญชีบัญชีของ iQOO กับ vivo เนี่ยต่างกัน คือผมซื้อตัวอักษรไว้ใน vivo แต่จะมาใช้ของ iQOO ไม่ได้ เวลาเราเลือกเข้าไปที่ธีมพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นบัญชีที่เราล็อกอินเข้าไปมันใช้ด้วยกันไม่ได้เพราะตัวนี้มันไม่สามารถที่จะโหลดฟอนต์ได้ฟอนต์ตัวนี้เป็นฟอนต์ภาษาจีนหมดเลยเป็นระบบ cloud ของ iQOO นะครับแยกกันเสียดายมากๆ มีสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะหงุดหงิดนิดนึงก็คือเวลาแบบคุณดูเงี้ย คือมันรองรับภาษาไทยแน่นอนแหละ อันนี้คือจุดดีของ vivo หรือ iQOO ที่มันเป็นเครื่องนอกมันรองรับภาษาไทย คุณไม่ต้องลงอะไรแค่ Play Store มันก็กดลงได้ แต่ว่าเวลาคุณเจอสัญลักษณ์จุดหรืออะไรก็ตามครับ มันจะเว้นมากนิดนึงเห็นไหมหรือว่าเวลาคุณเคาะสักหนึ่งวรรคมันจะมีช่องไฟที่ เห็นไหม มันจะเว้นว่าง คุณดูความเว้นตะปูนะเนี่ยมันจะเว้นมากนะ ผมไม่รู้วิธีจริงๆ เพราะว่าพวกฟอนต์พวกอะไรพวกนี้มันไม่สมบูรณ์ ก็คือมันมีแค่นี้นะครับ นอกนั้นภาษาไทยมันรองรับได้อยู่แล้ว ในแอปในเกมในอะไรพวกนี้เล่นได้ตลอดเวลาอะไรพวกนี้นะครับ การจับสัญญาณทำได้ดีตัวนี้รองรับ ห้าจี แบบ Dual Standby แล้วก็เป็นโมเด็มแบบ เอ็กซ์ หกสิบห้า ตัวใหม่ การจับสัญญาณ Wi-Fi ดีมากนะครับ การจับดาวเทียมกรนัส จี พี เอส เบดูดาวเทียมญี่ปุ่น อินเดียพวกนี้ติดดีมาก เป็นรองอย่างเดียวแค่สิบ Xiaomi สิบสอง Pro ตัวนั้นจับได้โคตรเยอะโคตรเยอะโคตรดีแต่ตัวนี้แม่นแล้วจอใหญ่ด้วยนำทางสะดวกสบายแม่นพอสมควรแต่ว่าคุณต้องใช้งานแล้วก็ calibrate มันสักประมาณแป๊บหนึ่ง สองถึงสาม นาทีนะครับมันก็ใช้งานได้ดีเนี่ยผมลองทดลองนำทางไปนู่นไปนี่สบายๆหายห่วงตัวนี้ มาเรื่องของเกมจากปกติเนี่ย iQOO จะทำมาสำหรับการเล่นเกมแยกแบรนด์โดยเฉพาะจาก vivo vivo เน้นกล้อง iQOO เน้นเกมแต่ตัวนี้ครับ iQOO ทำมาเป็นสมาร์ทโฟนใน ไลฟ์สไตล์มากขึ้น ให้มันเข้ากับ BMW BMW ไม่ได้ทำรถมาแบบเป็นซุปเปอร์คาร์ต้องแรงสัมประสิทธิ์ต้องน้อยต้องอะไร BMW ทำรถตัวเองมาเป็นตัว M car ก็คือรถหน้าตาบ้านๆเหมือนซีรีส์ห้าแต่เป็น เอ็ม ห้า เงี้ยหน้าตาบ้านๆมีสี่ประตู แต่เครื่องแม่งโคตรแรงแรงมากๆอย่าง เอ็ม ห้า ซี เอส เงี้ยศูนย์ถึงร้อย สองจุดเก้า วินาทีเงี้ยแต่ค่าตัวก็ สิบ กว่าล้าน เหมือนกันตัว iQOO เนี่ยรูปทรงไม่ได้ออกมาในเชิงสมาร์ทโฟน gaming เห็นไหมมันจะไม่มีรูปร่างแบบอวกาศ จะเป็นรูปร่างสมาร์ทโฟนธรรมดาเลยครับ แต่แฝงไปด้วยพละกำลังขุมพลังที่อยู่ในนี้เหมือน BMW เลยนะครับ ผมก็โยงไปได้เรื่อยเปื่อยครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เป็นหน้าตาบ้านๆแต่แม่งแรง มาดู Ultra Game Mode เข้ามาการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละอย่าง คือมันสามารถปรับตั้งได้เข้ามาที่ Ultra Game Mode นะครับ แถบเกมที่รองรับก็คือเกมที่จะสามารถดึงแถบเข้ามาได้ แล้วก็โหมด bot โหมด bot เนี่ยจะเหมือน Samsung เวลาเราเปิดใช้ แต่ตัวนี้ยังยังไม่รองรับ เห็นไหมยังไม่รองรับเกม มันจะเล่นในเบื้องหลังมัน Samsung เวลาจอมันดับไปเนี่ย จริงๆมันไม่ดับ มันจะหรี่แสงจอที่แบบหรี่น้อยมาก แต่พอเรามาเคาะหน้าจอปุ๊บ มันจะเหมือน lag อะปุ๊บ มันจะ run ทุกอย่าง เพราะว่ามันจะช้ากว่า คือมันจะ save พลังงาน ซี พี ยู มันจะ run น้อยมากนะครับ แต่ว่าเกมมันยังดำเนินต่อไป ระบบสั่นแบบ สี่ มิติก็เล่นได้ Asphalt พับ จี Mobile Call of Duty นะครับ ก็จะมีการสั่นเพื่อตอบสนองความประสาทสัมผัสได้แบบเป็น สี่ มิติ การนับถอยหลังเกมอ่ะนี่มันบอกนะครับ เอฟเฟกต์เสียงสำหรับเกม คุณภาพเสียงก็ตั้งเป็นคุณภาพแบบไฮไฟพวกนี้ได้ มันตั้งเกมไม่ได้นะ มันตั้งกับพวกแอปพลิเคชันได้นะครับ เสียงรอบทิศทาง อันนี้ก็จะใส่เป็นโหมดระยะใกล้โหมดระยะกว้างนะครับ ในการใส่หูฟัง ประเภทอุปกรณ์เสียงเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ติดมากับแพ็กเกจ ขอชมนิดนึงคือ iQOO เนี่ยเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งที่ขายแต่มีอุปกรณ์ในกล่องครบทุกอย่างหูฟังอะแดปเตอร์แปลงนะ ผมลืมบอกไปว่าอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยมีน้ำหนักแค่ ร้อยสามสิบห้า กรัมเท่านั้น เมื่อกี้ผมก็ชั่งมา แล้วมันมีขนาดที่เล็กมาก เป็นอะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ที่ตัวเล็กแล้วก็เบาแค่ ร้อยสามสิบห้ากรัม บางตัว หกสิบห้า วัตต์เนี่ยยังมีขนาดใหญ่กว่านี้และหนักกว่านี้นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเบาทำได้ค่อนข้างดีมาก ประมาณนี้การแทรกเฟรมตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นเกมของจีนมากกว่าเนี่ยนี่ปรับปรุงการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ และเป็นเกมแบบ เอช ดี อาร์ ช่วยช่วยเพิ่มให้ภาพมันสวย ซึ่งแบงค์ได้ไปทดสอบแล้วทำมาได้ดีมากขึ้นเนี่ยการคงสภาพสีดีที่สุดในพวกนี้นะครับ ให้อัตราความสำคัญกับ frame rate ตัวนี้ก็ยังไม่มีมาให้ ควบคุมอย่างเป็นทางการ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่คุณต้องซื้อเพิ่มนะครับ คุณสามารถกดไปยังซื้อ แล้วมันก็จะลิงก์ไปยังออนไลน์ได้นะครับ ประมาณนี้ การเล่นเกมแบงค์ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะสรุปโดยคร่าวๆก็คือการเล่นเกมก็ติดอยู่ใน top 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 บนๆ แต่ดีกว่านั้นก็คือการจัดการระบายความร้อนของมัน เพราะระบายความร้อนได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปหรือการเล่นเกมในระยะเวลานานๆ อาร์ วี อะไรพวกนี้เล่นไปเลย หนึ่ง ชั่วโมงลดไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นในปริมาตรแบตที่ใช้ Wi-Fi เล่นนะครับ แต่ถ้าใช้ ห้าจี เล่นก็ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบตค่อนข้างอึดกับปริมาณแบต สี่พันเจ็ดร้อย กับหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ซึ่งปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นที่ใช้ Snapdragon แปด เจน หนึ่ง จะเป็น หกจุดหกเจ็ด นิ้ว คือจะเป็นจอที่ soft ลงมาจากนี้ แต่นี่คือจอมันใหญ่เท่า เอส เจ็ด Ultra เอเยต้าใส่แบตมา ห้าพัน ยังไม่อึดเท่ามัน อันนี้ถือว่าเล่นเกมแล้วประหยัดแบตดีมาก หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แบงค์เล่นแบบทดสอบสุดโหด แล้วก็เปิดจอค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวคลิปแบงค์ thumbnail ขึ้นมาให้นะครับ แบงค์ได้ทำการทดสอบไปแล้วค่อนข้างชอบ เพราะว่าจอใหญ่มิติเสียงดีนะครับ บังคับซ้ายขวาและที่สำคัญ gyroscope แบงค์ชมว่าแม่งดีพอๆกับ iPhone คือ gyroscope ดีมากๆ ที่สำคัญจากการความร้อนอะไรเนี่ยดี เอาว่าเกมไปดูของช่องแบงค์ผมไม่ได้เล่นหนักหนาขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าในการเล่นเกมเนี่ยถือว่าผ่านไปได้ดีมากอยู่แล้ว การใช้งานกล้องผมจะพูดถึงความร้อนกันแล้วกัน ความร้อนที่เกิดขึ้นคือเอาไปถ่ายมาที่เซ็นทรัลวิลเลจประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะครับ แบตลดไปเยอะมากประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ชั่วโมงเดียวถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วยก็คือ test กล้องนั่นแหละ ถ้าเกิดคุณจะไปถ่ายร้านกาแฟแล้วอะไรถ่ายรูปเยอะๆถ่ายอย่างเดียวเลยเนี่ยผมว่าน่าจะลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่นี่ของผม test หนักไงถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ ด้วยคือถ่ายตลอดอะแต่ถ้าไปถ่ายร้านกาแฟก็ถ่ายบ้างถ่ายอะไรบ้างผมว่า สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ความร้อนขึ้นมาสูงทีเดียวขึ้นมาแบบ สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศา แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าตัดนะ นี่คือเรื่องของการใช้กล้องอย่างเดียวเพราะว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่ยิ่งเป็น ultra wide ที่เรา test กันบ่อยๆเนี่ยผมมันอัดได้ สี่ เค หกสิบ อย่างเงี้ยมันก็มีการที่จะต้อง standby บางฟังก์ชันเอาไว้ ซึ่งก็ต้องเข้าใจมันร้อนทุกแบรนด์อย่าง Samsung เงี้ยมันต้อง standby การถ่ายหน้าหลัง อย่างเงี้ยมันก็จะร้อนมากเหมือนกัน ส่วนมือถือที่อย่างแบบ เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro เงี้ยความละเอียดวิดีโอ ultra wide มันได้แค่ Full เอช ดี เงี้ยเวลามัน standby มันก็ standby เบาๆ มันก็ไม่ได้หนัก คนก็จะไม่บ่นไงว่ามันร้อนมันไม่ร้อนใช้ไปมันไม่ร้อนเออแน่นอน อะไรที่มีฟังก์ชันเยอะเซ็นเซอร์ใหญ่กล้องมันร้อนเป็นธรรมดา แต่ตัวนี้ถามว่าถ่ายได้ไหมถ้าคุณเอาไปใช้ในการถ่ายร้านกาแฟผมว่าสบายๆมากๆนะครับกล้องตัวนี้ให้มาไม่ธรรมดา จริงๆผมคิดว่ามันเน้นสเปคมันเน้นเรื่องการชาร์จไวแต่กล้องอาจจะไม่ดี ผมได้เอาไปถ่ายเทียบมากับ เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro ที่ใช้เลนส์ ZEISS กำกับเป็นเครื่องหมายการค้าถ่ายมาครับความคมแทบจะไม่ต่าง ตัวนี้มีความกว้างที่กว้างกว่าด้วยนะครับทั้งเลนส์หลักและเลนส์ ultra wide กว้างกว่า สีสันบางอันเก็บได้ดีกว่า อย่างเช่นการถ่ายอาหารตัว iQoo เก้า Pro เก็บไม่ได้ดีกว่า และก็สามารถตีได้กับพวก Xiaomi สิบสอง Pro สามารถไปตีกับเขาได้เลย คือคุณภาพรูปภาพมันดีจริงๆ ทั้งความคมที่ได้มาจากเซนเซอร์ จี เอ็น ไฟว์ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เขาทำมาทำไม่ดีมาก ลูกเล่นไม่ต่างจาก vivo ภาพปรับได้โคตรเยอะเนี่ยโหมดคนคุณจะเอาธรรมชาติ ภาพนู่นนี่ฟิลเตอร์นะหลากหลายมากมาย ปรับหน้าแบบธรรมชาติ ขัดผิวทุกอย่างเนี่ยทำได้หมดลักษณะโอ้โห ปรับจมูกเรียวลดขนาดปากขนาดช่องว่างของปากกับจมูกนะครับจมูกขนาดปากช่วงตาท่าทาง มันก็จะมีไกด์มาให้นะครับว่าผู้ชายต้อง pose แบบนี้เห็นไหมเนี่ยจะมีท่าทางคือมันใส่มาเต็มเท่าที่จะใส่เต็มได้แล้วครับเรื่องโหมดเนี่ยปรับ F ได้ตรงนี้นะครับเป็นรูปหัวใจรูปดาวแต่นี้ก็จะไม่ได้เหมือน ZEISS ZEISS มันก็จะเป็นอ่า bokeh แบบที่ ZEISS เขาคิดมานะครับตัวนี้ก็จะไม่ได้แค่นั้น แต่เรื่องความคม เอ ไอ ในการใช้การถ่าย portrait รูปคน จะไม่ได้ใช้โทนแบบ ZEISS ZEISS มันจะเป็นแบบใสคมจะออกแบบนวลๆขาวๆแต่นี้จะเป็นแบบสี ประมาณแบบเสี่ยวหมี่อะไรจะเป็นสีแบบสีสันตามจริงแบบถ่ายออกมาเน้นสี contrast ที่ดี สีที่แบบอมติดเข้มๆหน่อย ตัวนี้ก็จะดีแต่ว่าความคมลักษณะการถ่ายภาพตัดขอบเหมือนเหมือนกันเลย คุณคาดหวังได้เลย คือดีมากๆ ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide ฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะซื้อเครื่องนี้ไป คุณคาดหวังรูปถ่ายได้ดีแน่นอน feeling การถ่ายก็ดีถ่ายได้รวดเร็วมากๆนะครับแล้วก็การจับแม่นยำดีมาก จะมี สาม ระยะให้เราได้ใช้ หนึ่งเอ็กซ์ คือเลนส์ธรรมดา สองจุดห้า เอ็กซ์ คือเลนส์ tele เลนส์ tele อย่างที่บอกถ่ายรูปบุคคลเมื่อกี้ที่ผมบอกไป ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ tele ถ่ายรูปบุคคลได้ดีมากและจับได้แม่นหันข้างยังติดอ่ะ อันนี้ถือว่าดีมากในการถ่าย tele นะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide ตัวนี้จะเป็นแบบ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะ ถ้าเกิดคุณกด ศูนย์จุดหก จะมีการ เอ ไอ ปรับแต่งให้มันไม่ distortion หรือการบิดเบี้ยวได้น้อย ultra wide ค่อนข้างมีคุณภาพ เมื่อเทียบกับ vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro เนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้มีความคมชัดที่ดีกว่า สีสันที่ดีกว่า ยิ่งไปถ่ายตอนแสงน้อยยิ่งเห็นได้ชัดว่า ultra wide มันดีมาก มันเทียบได้กับตัวท็อปๆได้เลย เจ๋งมากๆ แล้วก็มีเลนส์ super wide angle จะเป็นอย่างนี้เลย เรากดอีกทีนึง สามารถที่จะเลือกได้ว่าเป็น fish eye เป็นลูกบอลแบบนี้ หรือเป็นดาวเคราะห์เห็นไหมถ่ายแบบนี้ได้ เราถ่ายหน้าเพื่อนถ่ายอะไรเนี่ยเห็นไหมจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมนี่นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ผมจะถ่ายมือถือตัวนี้แล้วกันจึ๊บเปี้ยอ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีลูกเล่นของมันในเลนส์ super wide บ้านกระต่าย เห็นไหม นี่เห็นไหม จึ๊บจะเป็นรูอะเนี่ยประมาณนี้นะครับเอฟเฟกของเลนส์ ultra wide ที่สำคัญมันถ่าย โฟร์ เค หกสิบ ได้ เอาเป็นว่ากล้องหลังเนี่ย ผมให้จะประมาณ แปดจุดห้า ของมือถือที่กล้องโหดๆเลย อย่างเสี่ยวมี่ OnePlus อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็ติด top top ประมาณนั้นนะครับ แต่อาจจะไม่เท่า Huawei พี ห้าสิบ Pro อะไรพวกนี้อาจจะไม่เท่านะครับ ได้ประมาณ แปด แปดจุดห้า แต่ว่าต้องเข้าใจถ้าเกิดคุณถ่ายคน เราไม่ได้ตัดสินการซื้อโทรศัพท์แค่ว่าเฮ้ยยกยกกดขึ้นมาถ่ายแล้วเทียบกัน auto บางอย่างเนี่ย เราได้ใช้ลูกเล่นได้ใช้ feature ได้ใช้ฟิลเตอร์ของมันฟีเจอร์ชอบโทนของมัน อันนี้เราอาจจะให้คะแนนมันเยอะ แต่ว่านี่ผมเปรียบเทียบกลางๆแล้วกัน ประมาณนั้นเลยคือกล้องมันค่อนข้างดีมาก และมันมีลูกเล่นของ Ultra Wide ได้ดีมากๆ การถ่ายภาพคนเนี่ยเราปรับได้หมดทุกวี่ทุกวันทุกอย่างมาเนี่ยเห็นไหมปิดได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน แล้วก็กลางคืนก็ได้ถ่ายได้ทุกเลนส์เลยนะครับ เลนส์ super wide ก็ถ่ายได้ เลนส์ ultra wide ถ่ายได้ เลนส์หลักจริงๆมันเลนส์เดียวกันแหละแต่ผมพูดแยกแยกย่อย เพราะว่ามันเนี่ยมันปรับใช่ไหมปรับการ distort อ่าแล้วก็ถ่ายได้หมดเลยทุกเลนส์นะครับ ภาพกลางคืน นี่ถือว่าดีมาก ๆ Slow motion สามารถถ่ายแบบ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ frame rate ได้นะครับ ทั้งเลนส์ tele และเลนส์หลักเลยทีเดียวนะ อันนี้เป็นโหมดที่ผมทำให้ดู มีโหมดหนังสั้นก็เลือกได้นะครับ คือฟีเจอร์มันเยอะมาก โหมด Pro กล้องคู่ แต่กล้องคู่เนี่ยเวลาถ่ายมันมันจะกระตุกแล้วก็ frame rate มันได้ไม่เต็มความละเอียดนะ ความละเอียดก็ได้แค่ Full เอช ดี ผมมองว่าเอาไปใช้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ตัวกล้องคู่เนี่ยสลับได้นะครับ ยังทำได้แค่พอใช้ได้แค่นั้นนะครับ ถ่ายแบบเป็นคอนเทนต์น่ะไม่ได้ถ่ายจริงจังได้ ซูมอ่าภาพซูม ซูมเนี่ยสูงสุดได้ ถึง สามสิบ เอ็กซ์ แต่รับได้ประมาณ ห้า เอ็กซ์ นอกนั้น สิบ เอ็กซ์ อะไรผมรับไม่ได้ละ มันไม่ค่อย work แต่ว่าถ้าซูมก็ดีกว่า เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro แน่นอน เลนส์ซูมอะไรพวกนี้ ถือว่าใช้ได้ ถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่น อย่างเช่น พี ห้าสิบ Pro หรือ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นี่สู้ไม่ได้เลย ก็ใครที่ใช้ซูมเยอะๆก็นี่คือจุดที่ต้องบอกกันไว้ ultra wide ก็ทำถ่าย macro ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณ สองจุดห้า เซน สาม เซนโดยประมาณ เอาว่ารูปภาพดีมากๆ ทีนี้มาเรื่องของการอัดวิดีโอตัวนี้เซนเซอร์เขารองรับอยู่แล้ว แล้วก็chipset มันรองรับอยู่แล้ว อัดได้ถึง แปด เค นะครับ แปด เค จะสามารถอัดได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เฟรม ตัวนี้เป็น native นะครับ เต็มเซนเซอร์ แต่พอมา สามสิบ เฟรมปุ๊บจะเป็น หก เค แบบ upscale ขึ้นมา ซึ่ง detail ที่ดีที่สุดก็คือ แปด เค แบบ ยี่สิบสี่ เฟรม แปด เค สามสิบ เฟรมยังสามารถที่จะเปิดตัวกันสั่นได้อยู่
Test วิดีโอ แปด เค แบบ native เชี่ยสีสวยมาก แต่ว่ามันค่อนข้างจะกระตุกนะ แต่คุณรายละเอียดมาดีมากเลย
สามารถปรับได้นะครับนี่มาตรฐานพิเศษก็จะ crop เข้าไปเยอะหน่อย แล้วก็เวลาเราใช้แบบพิเศษจริงๆเนี่ยมันนิ่งจริงครับ แต่มันจะสั่นยับเลยคือเฟรมมันจะซ้อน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 ยิ่งเป็นแสงน้อยนี่ซ้อนยับเอาเป็นมาตรฐานไม่ก็ปิดไปเลยดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีคุณถ่ายแบบ สี่ เค สามสิบ สี่ เค หกสิบ เปิดแบบมาตรฐานดีที่สุด ตัวนี้เมื่อไปเทียบการกันสั่นมาในหลาย ๆ แบรนด์เอาในเรื่องกล้องหลัก ultra wide ก่อน ผมว่าทำได้ดีกว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นตัวท็อปแต่มันก็จะ crop ลงนะครับผมเอาง่ายๆว่ามันทำกันสั่นได้ค่อนข้างดีมาก ๆ เรื่องการทำวิดีโอนะครับได้ดีมาก ๆ นะ
วิดีโอนะครับ โฟร์ เค สามสิบ กล้องหลัง อ่า ดูสีนะครับ สีสันใครดีกว่า เหมือน Dynamic Range นะครับ จะ iQOO จะเก็บดีกว่า กว้างกว่านะ iQOO จะมุมมองกว้างกว่า แล้วก็ได้ โฟร์ เค นะครับ vivo นี่ เอ็กซ์ เจ็ดสิบ นี่ไปแล้วครับ พื้นเห็นไหม น้อยขึ้น เห็นไหม อืม ก็จะวุ้นๆไปแล้วนะครับ
และการใช้กันสั่น Ultra Wide ใช้ได้ไหม ใช้ได้ถึง สี่ เค หกสิบ vivo เนี่ยได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเองนะ แล้วก็ detail ดีกว่าเยอะมากนะครับ detail Ultra Wide ตัวนี้ใช้ได้เลย เป็น detail ที่รับได้ frame rate ลื่นไหล ไม่คิดว่า iQOO หรือ vivo จะทำมาได้ขนาดนี้นะครับ frame rate ลื่นไหล เฟรมไม่ฉีกไม่ขาด ถ่ายออกมาลื่น smooth ผมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่รู้สึกตะขิดตะขวง ผมเอาไปถ่ายรูปผมมาทั้งเลนส์ Ultra Wide หรือแม้กระทั่งเลนส์ tele เนี่ย เฮ้ย ใช้ได้เลยทีเดียว แต่อาจจะ bitrate อาจข้อมูลไฟล์อาจจะไม่ดีเท่าพวก Samsung หรือ Apple ก็ตาม แต่ผมว่ามันทำมาดีแล้วทำมาดีแล้วแปดเต็มสิบผมให้เลย ถ้าไม่ได้เอาไป process เอาไปทำโพสจริงๆอ่ะเออหรือไปตัดต่อลงช่องใหญ่เงี้ยผมว่าได้เลยนะครับ ไปถ่าย vlog ถ่ายอะไรเล่นได้เลย สี่ เค หกสิบ ใช้กันสั่นได้อยู่ แต่พอเป็น Fish Eye เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเนี่ย มันใช้กันสั่นไม่ได้นะ มันปิดกันสั่นไปเห็นไหมมันก็จะโดนเด้งกลับมา หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเลนส์ Super Wide Angle ใช้วิดีโอ สี่ เค หกสิบ ได้ใช้ สี่ เค ได้หมด tele ล่ะ tele ก็ใช้ได้ใช้ได้หมดยกเว้นกล้องหน้าไม่ค่อย work เท่าไหร่ ประมาณนี้วิดีโอเนี่ยอยู่ในขั้นที่เกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว เอาเป็นว่ากันสั่นดีวิดีโอ smooth ลื่นใช้งานได้เลย แต่เสียงก็ไม่ได้ดีเท่าพวกตัวท็อปแบบซัมซุง iPhone ยังไม่ดีเท่า แต่ใช้ได้แล้ว ประมาณนี้กล้องหน้า ผมว่ากล้องหน้าให้มายังไม่นี่เท่าไหร่ กล้องหน้าคุณภาพเนี่ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาเทียบกับ vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Pro นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ใน rate ราคานี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าตัวอื่น ผมว่าสัก หกเจ็ด คะแนนได้อยู่ แต่ว่าลูกเล่นเขาเยอะไง ลูกเล่นกล้องหน้าการเบลอการนู่นการนี่นะครับ ถ่ายมาได้ได้หล่อดี แต่ยังไม่ใช่คุณภาพของราคาประมาณ สามหมื่น อ่ะอ่าเอาไปลงอย่างอื่นซะมากกว่า แล้วก็เรื่องวิดีโอกล้องหน้าครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ย กล้องหน้าตามสไตล์ vivo จะ detect หน้าเราอย่างเดียว คือไม่ว่าเราจะหันไปการย้อนแสงอะไรก็ตามแต่นะครับ ข้างหลังเอาหมดจะไม่เหมือนพวก Samsung iPhone ที่จะแบบยังคงความสภาพแสงเดิมหันไปทางไหนก็เหมือนเดิม แต่ตัวนี้คือหันไปปุ๊บหน้าเราจะสว่างทันที ไม่ว่าคุณจะหันย้อนแสงอะไรหน้าจะสว่างแล้วก็ข้างหลังเอา นี่คือข้อของเขาคือใครชอบก็คือชอบเลยนะแบบนี้ แล้ววิดีโอมันก็ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ประมาณนี้ก็ <laughs> ตัวนี้เป็นข้อพิจารณานิดนึง แต่อย่างว่าบางคนก็ไม่ได้เน้นนะครับ ไม่มี auto focus ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ กล้องหน้าก็ประมาณนี้เรื่องของวิดีโอ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพี่นิวทำรายละเอียดกล้องเพิ่มเข้าไปในช่องของเบิร์นแคมเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้แล้วกัน แต่ว่าโดยส่วนตัวเรื่องของกล้องเห็นไหมผมเปิดมาเนี่ยในห้องแอร์ สี่สิบ องศาละ คือกล้องมันมันใช้อันนี้ที่ค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ พลังงานสูบเยอะ ผมว่าไม่ถ่ายมาร้านกาแฟเนี่ยชั่วโมงหนึ่งลดไปประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ สามสิบ เลย แต่ถ่ายตลอดนะ ทดลอง สี่ เค แปด เค ก็ถือว่ากินแบตถ้าคุณใช้กล้องในปริมาณที่เยอะจริงๆมันก็ทุกยี่ห้อ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้เยอะ มันรีดประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ากล้องมันค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับตัวแบรนด์ทั่วไปผมให้ แปดจุดห้า ถึง เก้า คะแนนเลยทีเดียว แต่ถ้าเทียบกับหัวเว่ยอะไรพวกนี้ผมให้ประมาณ แปด แปดจุดห้า ไม่เกินนี้ แต่ว่าเรื่องของโทนเรื่องของสีแล้วแต่ชอบ คือตัวท็อปเนี่ยมันทำมาแบบดีมากแล้ว แต่สิ่งที่ผมจะบอกเสนอให้คุณก็คือว่ามันเป็นมือถือที่เหมือนจะเน้นเกมเหมือนจะเน้นความแรงก็จริงครับ แต่กล้องมันดีมากจริงๆ มันได้ซอฟต์แวร์ของ vivo มาได้ค่อนข้างครบและเยอะถ่ายคนได้ค่อนข้างดีตัดขอบได้สวยมาก และผมประทับใจกับ vivo iQoo เก้า Pro มากๆ ทั้งเรื่องชิปสแกนนิ้วมือต่างๆนานาทุกอย่างมันให้มาค่อนข้างดี และผมคิดว่าถ้าคุณเป็นแฟน BMW ผมว่ายังไงก็คุ้มค่า แค่ได้จับ feeling ของฝาหลังมันแม่งอย่างดี feeling ฝาหลังคุณจะไม่เคยเจอแบรนด์ไหนที่จับแบบนี้มาก่อน เพราะว่าจากตรงนี้ลื่นๆเป็นคาร์บอนสีขาวเลื่อนมาหมื่นยังกับตังเมเอาเป็นว่ามันจับแน่นจริงๆ ผมว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตราตรึงใจเอาไว้ตลอดกาลยิ่งคุณเป็นแฟน BMW เนี่ยจัดไปได้เลยนะครับเลนส์กล้องก็ไม่นูนมากเห็นไหมเคสทุกอย่างของแถมทุกอย่างเขาใส่มาในกล่องเป็นของแถมที่มีคุณภาพทุกอย่างใส่มาในกล่องไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม มันจบภายในตัวของมัน และนี่คือ vivo iQoo เก้า Pro นะครับ BMW ก็เข้าด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดมานี่ซื้อเสื้อ บี เอ็ม มาแพงมากไม่รู้จะพูดทำไมนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ตบมือ